สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับ SUZUKI THE KOP END นะครับ วันนี้อยู่กับผมแจ็คกี้และฮอสลอนโซนะครับในประเด็น
ครับผม เจอร์เก้นคล็อปต้องแก้ด่วนเลยครับ อืม
แก้อะไร
สนับสนุนโดย Suzuki You Drink Don't Dive ธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ รถจักรยานยนต์ Alpha v o l a n t i s โดดเด่นทุกความเป็นคุณ
แก้อะไรครับ
ก็คืออย่างแรกเลยพี่หนุ่มใช่ไหมที่ผ่านมาเนี่ยสามเกมหลังสุด
<laughs> อ่า อืม
ตั้งแต่ที่เราเจอบอร์นมัธ นิวคาสเซิล
เออ
แล้วก็เนี่ยล่าสุดที่ไปเยือนวูฟ
ครับผม
เราเสียประตูก่อนทุกเกมเลย
เฮ้ย
แล้วก็เสียประตูเร็วด้วย อย่างเกมบอร์นมัธนี่เราเสียเร็ววูฟนี่ก็ถือว่าเสียเร็วเหมือนกัน
ใช่
ใช่ไหมมันต้องแก้ในเรื่องนี้ไง
ก็ มองในแง่ลบนี่ก็คือการเสียประตูก่อนมันก็เท่ากับไปต่อให้เขา
ครับ
แล้วมันก็จะทำให้รูปเกมนี้เล่นยาก
อืม
ก็อันนี้ก็แล้วแต่เกมนะแล้วแต่เกมอบอลมัดใช่ไหม
ครับผม ครับ
แล้วล่าสุดอวูฟ
อืม
วูฟนี่ยากเลยเพราะว่าวูฟวางแผนมาดี
ใช่ครับ
แล้วก็ทำให้ได้ประตูก่อนพอได้ประตูก่อนกลายเป็นวูฟบอลเข้าทาง
อืม
เพราะครึ่งแรก Liverpool เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้เลย
ครับ
แล้วเกือบระหว่างนั้นก็เกือบโดนลูกสองนะ
โหถ้าไอ้เจ้าคุณย่าคมๆหน่อยลูกโขกลูกนั้นน่ะ
ใช่
สองศูนย์เลยนะ
อันนั้นก็เป็นปัญหาวูฟไปก็
ครับผม
ลองเปลี่ยนเป็นฮาลันอะไรเงี้ยเข้าไป
<laughs> เรียบร้อยไม่น่าเหลือลูกนั้น
ก็เนี่ยคือมันจะนำไปสู่ลูกสอง
อืม
คือลูกแรกมันทำให้เกมเล่นยาก
ครับ
เราเล่นยากเขาเล่นง่าย
ครับผม
เขาอาจจะได้ลูกสองแล้วมันยิ่งจะยากขึ้นไปกันใหญ่
อ่าฮะ
อันนี้คือแง่ลบใช่ไหม
ครับผม
แต่โอเคมันก็กลับมาแต่คำถามคือมันกลับมาได้กับทีมก็ไม่ได้ด้อยค่าวูฟหรือบอลหมัดอะไรก็แล้วแต่มันก็เป็นทีมที่
อืม
Liverpool ก็สามารถจะรวบรวมพลังกลับมาแก้เกมอะไรกลับมาแต่ถ้าลองไปเจอระดับท็อปด้วยกันใช่ไหมเอาไม่ต้องมากเอาตั้งสเปอร์เองก็ตามอาร์เซนอลหรือแมนซิตี้เนี่ย
ครับ ใช่ อืม
โหมันโดนเขานำก่อนนี้มัน
มันจะทวงคืนยากนะ
ยากคงคืนยากจะแพ้เลย
ใช่ครับ
นะหรืออะไรอะไรประมาณนี้นะฮะ
อืม
อันนี้ก็ถือว่าต้องแก้ด่วน
ครับผม
นี้จะแก้อะไรบ้างนะก็คือแน่นอนเกมรับ
อืม
อ่ะอย่างล่าสุดไม่มีเทรนต์เล่นแบ็คขวาไม่มีฟันได ก็ต้องใช้
ใช้โจโกเมสเล่นแบ็คขวาแล้วก็เอาควอนซ่ามาเล่นเซนเตอร์ฮาล์ฟคู่โจเอมาติป
เจ้าหนู อ่า เจ้าหนูคอนซ่าเล่นเซนเตอร์คู่กับมาติปต้อง
อืม
แก้ปัญหาด้วยการเอาโจเมสซึ่งก่อนหน้านี้เล่นเซนเตอร์ก็ไม่เสียประตูนะกับวิลล่าคู่กับมาติปก็นี่เป็นการแก้ปัญหาอันนี้อันนี้แก้อันนี้ไม่ใช่แก้ด่วนนะอันนี้แก้หน้า
ใช่ใช่ ครับ
<laughs> แก้แก้ปัญหาเฉพาะหน้า
ก็คือเริ่มเกมเนี่ยยังคงยึดระบบเดิมแหละก็คือเวลาครองบอลก็จะขยับโกเมสเนี่ยไปไปเล่น
อืม
แทนแทนที่เทรนต์นั่นแหละแต่ทีเนี้ยไอ้มิดฟิลด์อีกคนนึงอ่ะที่ยืนคู่กันในระบบ
อืม
double double pivot เนี่ยแม็กลิสเตอร์มัน
อืม
เรียกว่าเพิ่งกลับจากทีมชาติอาร์เจนตินาไงพี่หนุ่มแล้วสภาพร่างกายไม่ฟิตแล้วโดนใบเหลืองไวด้วย
ใช่
สี่สิบห้าทีแรกวันนั้นแม็กอลิสเตอร์นี่คือแบบคนละคนจาก ก่อนหน้านี้เลยอ่ะ แล้วสุดท้ายเนี่ยพอพักครึ่งเยอร์เกนคล็อปเปลี่ยนตัวทันทีเลยเอาแม็กอลิสเตอร์ออกแล้วก็ส่งหลุยส์
อืม
ดิอาซลงมาแล้วก็ปรับระบบอีกทีนึงนะพี่หนุ่มนี่คือการแก้ของคล็อประหว่างเกมที่เราเห็นกันก็คือ
อืม อืม ใช่
ขยับเอาโซโบสไลน์มาเล่นเป็นตรงกลางคู่กับโจนส์เป็นตัวต่ำสองคนก็เหมือนเปลี่ยนแผนนะพี่หนุ่มเป็น
อืม
สี่สอง
ใช่
สาม หนึ่งอ่ะ
ใช่ใช่
อืม
หรือถ้าดูจากตัวผู้เล่นนี่ก็ อาจจะเป็นบอลโบราณได้นะสี่สองสี่ไปเลยเพราะหน้าสี่คนใช่ไหม
น่า ใช่ใช่
แค่ว่าตำแหน่งการยืนโชต้ากับกักโป้จะเป็นยังไงแต่ก็อะไรก็แล้วแต่
ครับ
ก็ต้องแก้ในระหว่างเกม
อืม
คือแม็คลิสเตอร์ก็จริงๆเขาก็คล็อปได้สัมภาษณ์อยู่แล้วว่าก็เป็นห่วงพวกที่มาจากอเมริกาใต้อยู่แล้วแต่ก็มัน
ใช่ใช่ ครับ
ไม่รู้จะทำไงไม่ไว้เขาคงไม่ไว้ใจวาตารุเอนโดให้เล่น อันนี้แน่ๆอยู่แล้วแสดงว่าอาจจะเรื่องการซ้อมเรื่องอะไรซับโค้ชมองแล้วลงปล่อยลงไปเล่นแล้วมัน
อืม ครับ
ยังไม่ถึงกับ เข้าตาโค้ชก็ไม่ได้ลงอ่ะไม่มั่นใจแม็กก้า
ครับ อืม
สภาพร่างกายไม่พร้อมแล้วยังไปโดนใบเหลืองเร็วพอโดนใบเหลืองเร็วนี่ทำให้เขาเล่นยากนะ
ครับ
ในเกมอ่ะหลังจากนั้นน่ะไปอีกนิดเดียวนี่เหลือสิบคนอีกแล้ว
ใช่ใช่ ใช่ใช่แล้วทีนี้พี่หนุ่มพูดถึงเอนโดแล้ว
เออ
ถามว่า ระหว่างการมีกองกลางตัวรับ ขนาดแท้เลยกับการใช้เหมือนเอาเบอร์แปดมาสองคนมาคู่กันน่ะ มันควรจะเป็นยังไงมากกว่ากัน
วิธีการไม่สำคัญนะสำคัญอยู่ที่ถ้าใช้แล้วมันมีผลงาน
อืม อือฮึ
ในในในทางโค้ชเขาเขาจะไม่ยึดติดกับว่าไอ้คนนี้ต้องเล่นเบอร์หกเบอร์แปดเบอร์เก้าเบอร์อะไรหรอก
ครับ
แต่ถ้าเขาสามารถจะให้มาเล่นตรงนี้ตรงนั้นแล้วมันไปได้ดี
อือฮึ
ยังไม่มีอะไรเสียหายกับทีม
ครับ
คล็อปก็น่าจะน่าจะใช้แบบนี้นะ
อืม
เชื่อว่าคล็อปก็เริ่มมีความยืดหยุ่นในการทำงานมากขึ้นก็คงจะไม่ล็อกสเปคว่าต้องเป็นแบบนี้
อืม
อ่าอย่างที่ที่บอกอาจจะเป็นอ่าซูบอสไลน์ครึ่งหลังมาเล่นเป็นเบอร์แปดเลย
ครับ
เล่นดี
ใช่ใช่
เอ้าเฮ้ยนี่จับสองคนนี้จับแม็กก้ามาเล่นจับนี่เฮ้ยมันก็เล่นได้เล่นดี
อ่า
นะฮะแล้วก็ยิงประตูได้ข้างหน้าก็มันก็มีตัวทำอยู่อะไรเงี้ย
อืม ครับ
ก็ ถ้าอย่างที่ฮอสถามก็เชื่อว่าคล็อป ก็จะไม่ยึดติดก็คือถ้าใช้แล้วมันดีก็ใช้
อืม
แล้วถ้ามันดี ดีไปเรื่อยๆถ้ามันไม่ได้มีอะไรเสียหายใช่ไหม
อืม
ถ้าใช้แล้วมันไม่ดีเดี๋ยวเขาก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วด้วย
ครับ
ด้วย step นะ คือมันก็พูดยากนะเรื่องนี้มันไม่มีหลักเขาเรียกว่าไม่ไม่มีหลักการอะไรที่จะต้องมากำหนดว่า มันผิดธรรมชาตินักบอลหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันหลายๆโค้ชเขา
อืม
บางทีเขาใช้นักเตะที่ผิดธรรมชาติ
อืมครับ
แต่ผลงานมันออกมาดี
อืม
ส่วนนักเตะเขาจะ happy ไม่ happy ก็อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
อันนั้นอันนั้นก็แล้วแต่นะแต่ว่าถ้าผลงานของทีมออกมาดีอย่างที่บอกถ้าเป็น double แปดเบอร์หกคู่หรืออะไรเงี้ย
ครับ
แล้วมัน work ก็อย่างก็อย่างที่บอกว่าถ้าแม็กเก้า work กับเบอร์หกเขาคงใช้ไปตลอด
อืม
คงไม่เอนโดอาจจะต้องนั่งดูอะ
ก็คือในเมื่อผลงานทีมมันตอบตอบมาแล้วว่ามันทำได้ดีอะ
เป็นอะไรไป ใช่ใช่
แล้วทีเนี้ย ไอ้คล็อปคำว่ายืดหยุ่นนะพี่หนุ่มถือว่าสำคัญเหมือนกันนะจากเมื่อก่อนคล็อปก็
อ่า
สี่สามสาม ยืนพื้นมาตลอดเลย <coughs> แล้วก็ปรับมา สามสอง สามสองสองสาม ล่าสุดก็มี สี่สองสามหนึ่ง
อืม
ให้เราเห็นก็คือผมว่าประตูที่ได้มาของล็อบโบเนี่ยก็คือเหมือนเกิดจากความยืดหยุ่นเหมือนกันคล็อปเนี่ยพูดหลังเกมด้วยว่า ถ้าเป็นเมื่อก่อนน่ะยังคงยึดกับแนวทางการเล่นเดิมอะล็อบโบจะไม่สามารถทำประตูลูกนั้นได้
อืม
ด้วยความที่ว่า ล็อบโบต้องยืนอยู่ตรงทางซ้ายแต่ลูกนั้นน่ะเขาอยู่ตรงยืนอยู่ตรงกลางเพื่อเก็บบอลแล้วเขาก็ลากตะลุยมาแบบ จนทำชิ่งกับซาร่าจนได้ประตูนี่คือความยืดหยุ่นที่ ผมมองว่าฤดูกาลนี้ Liverpool มันเปลี่ยนไปเยอะเลยในเรื่องของความที่ไม่ยึดติดกับอะไรเดิมๆนะ
ใช่
ครับผม
ก็จริงๆพวก ระบบการเล่นนี่คือโค้ชหลายคนก็จะมีโครงไว้อยู่
อืม
อ่าอ่าวันนี้โครงสี่สามสาม
ครับ
แต่พอไปเล่นเนี่ย เวลาบุก มันก็ มันก็จะไม่ใช่สี่สามสามมันก็อาจจะเป็นอย่างอื่น
อืม ครับ
ใช่ไหมอาจจะเป็นอย่างที่ฮอตบอกสามสองสองสามหรือสามอะไรก็ว่านไปสามสี่สามก็ว่านไป
อืม
ซึ่งอย่างปีนี้ก็เห็นได้ชัดว่าล็อบโบก็จะขึ้นทางซ้ายน้อย
อืม
เทรนต์ก็ขึ้นทางขวาน้อย
ครับ
กลายเป็นเทรนต์ขยับเข้ามาข้างใน
อืม
ล็อบโบเอ่อฟันไดหรือว่าโกนาเต้อะไรก็แล้วแต่ที่ลงมาก็จะยืนเป็นหลังสามใช่ไหมสามสองสองอะไรเงี้ย
ครับ ครับผม
นั่นก็คือเป็นการบุกแต่พอรับก็กลับมาเป็น shape เหมือนเดิมก็คือสี่สามสาม
เชฟเดอืมครับผม
เหมือนเดิมอ่ะมันก็เป็นรูปแบบ อ่ะมีมีโครงไว้แต่พอไปถึงหน้างานก็ปรับตามเหมือนการฟุตบอลนะคุณมีทีมรุกทีมรับอะไรเงี้ย
ใช่ครับใช่เขาแยกกันเลยนะ
ใช่ไหม
เอ็นเอฟแอล
เออมันเป็นแนวคิดฟุตบอลสมัยใหม่แล้วว่า
อ่ะ อ่า
เมื่อก่อนเรายึดติด สี่ สี่ สอง สี่ สอง สามหนึ่ง
อืม
สี่ สาม สาม จะเป็นโครงแบบนี้เวลาเล่นแต่ตอนนี้คู่แข่งมันดักทางได้หมดเพราะพอคุณเล่น
ครับ
สี่ สาม สามแล้วก็เล่นในระบบที่สามารถจะบล็อกคุณได้
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่เล่นเกมรุกคนที่อยากเอาชนะก็ต้องปรับต้องยืดหยุ่นไง
ครับ
ไอ้เล่นเราวาง สี่ สาม จริงแต่เวลาเล่นเรา มีฟูลแบ็ก invert ฟูลแบ็กเข้าไปนี่ใช่ไหม
อืม
หลังเหลือสามแล้ว
ครับ
เวลาบุกอ่าเวลารับแต่เวลารับก็กลับมาเหมือนเดิมเพราะมันมีพื้นที่ให้ให้ป้องกันใช่ไหมแต่เวลาบุกมันต้องอยู่ข้างหน้า
อืม อืม ครับ ใช่ครับใช่
เราต้องไปเพิ่มคนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นแนวคิดเพราะนั้นก็ถือว่าคล็อปก็ค่อนข้างจะยืดหยุ่นแล้วก็
ครับผม
หลายๆตำแหน่งนะอย่าง โซบอสไลก็ชัดนะแต่เขายืนในพื้นที่ของจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะ
ใช่ครับ
แต่เขาเป็นมิติตรงนั้นนะเขาเป็นนักเตะที่ไม่เหมือนเฮนเดอร์สัน
ใช่
เขาเขาเขาดีกว่าในแง่เทคนิคการเล่น
เหมือนมีความลึกกว่ามีค่วามลึกกว่าในการเล่น
อาใช่เขาเล่นตรง half space ได้ดีแล้วก็
ครับ
ไปโจมตีข้างหน้าได้
ครับผม
แต่โอเคคล็อปต้องแก้ตอนนี้ยังพูดยากเพราะว่า เดี๋ยวแบนเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวแบนเดี๋ยวเจ็บ
ใช่ ก็เนี่ยเกมล่าสุดสามกองหลังก็ชุดตัวจริงเราก็ไม่มีใครได้ลงเล่นเลยอีบูฟันไดเทรนต์
ครับ อ่า ใช่ใช่ใช่
คือปัญหาเยอะนะในเกมกับวูฟก่อนเกมอ่ะรวมถึงนักเตะจากทีมชาติด้วย
อ่า ใช่เพราะนั้นสรุปเลยนะว่า
อืม
มีสามนัดที่ ตามหลังแล้วกลับมาชนะจากปัญหาที่เกิดขึ้นจากนักเตะแบนและเจ็บเนี่ย
ครับ
เรามองเป็น positive แล้วกัน
ครับผม
แล้วมันก็จะเป็น mentality ของทีมที่เฮ้ยนี่ขนาดเรายังไม่ perfect
อืม
อ่าเราก็ยังสามารถจะ
ใช่ครับ
ได้รับชัยชนะ แล้วก็ตอนนี้งานงานแก้ด่วนก็คือคงแก้ปัญหาเฉพาะหน้า <laughs> เดี๋ยวดูนัดหน้าว่าจะยังไง อ่าโกนาเต้เริ่มจะเล่นได้ละฟันได
อ่า
พ้นโทษแบน
ใช่ครับ
เทรนต์ไม่รู้
เทรนนี่ยังไม่มีกำหนดเลย
ถ้าไม่รู้ก็โจโกเมสก็ลง เทรนต์ในสอง
อืม
week ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่านัดหน้าเจอเวสต์แฮมวันอาทิตย์ก็ เทรนต์อ่าโกเมสก็น่าจะเล่น
ครับ
แบ็คขวา
อืม
แล้วก็อาจจะได้ฟันไดมาคู่กับโกนาเต้
ใช่ครับใช่
มาติปต้องพักบ้างฮะเล่นไปสองนัดแล้วเต็มเต็มแล้ว
เล่นมาหลายเกมติดอะนะแมวเต็มเลย
ใช่ด้วยอายุอะไร
ครับผม
ส่วนล็อบโบเขาก็อาจจะไปยืนตรงซ้ายเหมือนเดิม
แต่ลับโบถือว่าเกมล่าสุดนี่คือเป็นวันของเขาด้วยนะ
<laughs> เออ อ่าใช่ใช่เป็นกัปตัน
กับ กัปตันทีมด้วยยิงประตูด้วย
นัดที่สองร้อย
สองร้อยอ่าครบ
นัดที่สองร้อยให้กับ Liverpool อ่า
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวถือว่างานแก้เฉพาะหน้าก็ ในห้านัดแรกก็ถือว่า work นะ
แต่ก็ไม่ไม่ได้อยากให้โดนนำก่อน
<laughs>
<laughs> อย่างนี้ทุกเกมนะมันใจหายมันใจตุ้มๆต่อมๆเหมือนกันนะโดนนำก่อนทุกนัดเลย
อ่าอ่าใช่ อ่า ก็ต้องต้องไปปรับเรื่องสมาธิเอาอ่าปรับเรื่องสมาธิเอาอ่า
ใช่ใช่ครับ อืม ก็ เดี๋ยวตอนมีเรื่องของหนังสือนะพี่หนุ่ม
ตอนท้ายนิดนึงนะอ่ะ
ครับผมหนังสือของเราเนี่ยในเครือ Siamsport ก็ยังมีรายเดือนแล้วก็รวมถึงหนังสือพิเศษอย่างในมือผมเนี่ยก็คือคู่มือเกาโชเซเรียอานะครับแล้วนอกจากเกาโชเนี่ยก็ยังมี
อืม อันนี้ไว้แปะได้
Premiereleague อันนี้ก็คือโปรแกรม
อันนี้อะไรเนี่ย
ที่พี่หนุ่มถืออยู่เป็นโปรแกรมใช่ครับเกาโช
เกาโชป่ะ อ้าว
อ่า
สองหน้าเหมือนกันเลย
ก็มี
เอออันนี้ก็ซื้อแผ่นเดียวพอ
อ่าใช่ครับ
ใช่ไหม
<laughs> ก็คือ
อันนี้นี่ก็ซีเรียอานี่ก็ซีเรียอาป่ะ
ก็คือ หน้านี้น่าจะเป็นไว้ติดกำแพงใช่ไหมหนุ่มแบบดูว่าโปรแกรม
อ่ะอันนี้ก็เหมือนเหมือนกันนะ นี่อ๋อนี่เป็นตัวผู้เล่น
อ๋อนี่เป็นรายข้อมูลของแต่ละทีม
อ๋ออันนี้ถ้าอย่างนี้ต้องซื้อสองแผ่น
ก็แผ่นหนึ่งติด
เพราะ แผ่นหนึ่งแปะไว้คอยกรอกข้อมูลนะ
แผ่นนี้ อีกอันหนึงก็แปะ
เออบางคนก็ชอบนะ
เป็นโปรแกรมใช่ใช่
บางคนเขาอาจจะ ยังชอบแบบแปะแล้วก็มาจดจดเอา
ครับผม
ไม่ต้องมาใช้โทรศัพท์โทรศัพท์เปิดหา
<laughs>
ว่าเป็นไงนะ
ครับผม
เออ
ก็ตอนนี้นะครับทางสยามกีฬาเนี่ยมีรายการทุกจันทร์ถึงศุกร์นะครับอย่างที่เราเห็นกันมาหลายประมาณสัปดาห์หนึ่งแล้วครับพี่หนุ่มก็คือสยามกีฬาเดลี่ก็พบกันเที่ยงตรงทุกวันนะครับทางโลกออนไลน์เลยก็จะมีพิธีกรหลักๆก็คือพี่กุยตังกุยนี่คือตัวหลักของรายการเลยมาทุกวันนอกจากนี้ก็ยังมี
ครับ ครับ อืม อืม
พี่โยนะครับพี่โยธินอริการเลิศ
อืมอืม
มีพี่ต่อธีรพัฒน์ณลำปางรวมถึงพิธีกร
อืม
ผู้หญิงอีกสองคนนั่นก็คือพี่พิชชี่แล้วก็พี่กุ๊กกิ๊กนะครับ
อืม อืม
แล้วนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมี ทัศนะจากผู้สื่อข่าวคอลัมนิสต์มือเก่าของสยามกีฬานะครับทั้งพี่ยอดทองคุณอาบิ๊กจ๊ะพี่แจ็คกี้ด้วยพี่จอมบอบู
อืม ได้ <coughs> อืม
รวมถึงทีมงานจากอังกฤษนะครับอย่างพี่โจลิโตโจแล้วก็พี่อาร์ตไก่ป่าแล้วก็ยังมี
อืมอืม อืม
พี่หน่องคุณฉุย
อืม
พี่เจมส์ซาริก้าแล้วก็ พี่โอคุณเชียบแล้วก็รวมถึงพี่แบนท่าพระซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวสายมวยครับผม
อืมอืม อืม อ่าใช่
ก็สามารถติดตามมันได้นะครับทาง Siamsport YouTube แล้วก็ทาง Facebook สยามกีฬานะครับก็กดติดตามไว้นะครับแล้วก็จะไม่มีหลุดโผจากโลกกีฬาแน่นอนนะครับ ต่อมาครับเป็นเรื่องของ Siamsport ครับจับมือกับทาง
อืม
Asset Wise นะครับระเบิดศึกฟาดแข้งรุ่นจิ๋วครับในชื่อที่ว่า
อ่า
Asset Wise สยามกีฬาครับ สองพันยี่สิบสาม สานฝันแข้งยุวชนสู่นักบอลอาชีพครับพี่หนุ่ม
อืมครับผม
รายการนี้นะพี่หนุ่มชิงเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า
อืม
สามแสนแปดหมื่น บาทเลย
ครับผม
ก็จะแบ่งเป็นรุ่นๆนะครับมีสามรุ่นก็คือรุ่น ยู แปด ยูสิบ
เออ
แล้วก็ ยู สิบสอง
อ่า
ก็ใครที่สนใจเนี่ยสามารถสมัครได้ตั้งแต่วันนี้นะพี่หนุ่ม
เป็น รุ่นแรกก็สามกลุ่มอายุนี้
ใช่ครับ
อ่าและ มีอีกสองกลุ่มใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
อ่าก็สมัครกันได้ถึงวันที่สามสิบกันยายนนี้นะครับ คิว อาร์ Code เนี่ยขึ้นอยู่บนทางหน้าจอนะครับหรือนอกจาก คิว อาร์ Code แล้วเนี่ยก็สามารถติดตามการแข่งขันของทัวร์นาเมนต์นี้ได้นะครับที่
ครับ
ทุกช่องทางของสยามกีฬาครับนะครับ
ครับผม แล้วขอขอบคุณผู้สนับสนุนครับรถยนต์ SUZUKI ขอบคุณรถยนต์ SUZUKI You Drink Don't Drive ร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนด้วยความห่วงใยเพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยภายใต้โครงการดีๆ SUZUKI Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือเข้าใจทุกความต้องการ สัมผัสรถยนต์ New SUZUKI Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชันเต็มพลัง Smart Hybrid พร้อมข้อเสนอพิเศษได้ที่โชว์รูมรถยนต์ SUZUKI ทั่วประเทศ ธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ K-Bank ชวนคนไทยอัปเดตสติป้องกันสตางค์ทุกวันนี้มิจฉาชีพเปลี่ยนรูปแบบการหลอกลวงตลอดเวลาเพื่อรู้เท่าทันแคสกลโกงต่างๆและวิธีป้องกันตัวเองเช่นกู้เงินจากนายหน้าเถื่อนไม่ได้เงินแถมเป็นหนี้คลิกลิงก์แปลกเสี่ยงเงินหมดบัญชีขายบัญชีม้ามีความผิดมีโทษตามกฎหมาย romance scam หลอกให้รักและลวงเงินสินค้าถูกเวอร์เกินจริงไม่ได้ของแถมเสียเงินทาง K-Bank ได้รวบรวมไว้ด้วยสารานุโกงอัปเดตสติป้องกันสตางค์ติดตามรายละเอียดหรือแจ้งเหตุเพศภัยจากมิจฉาชีพที่ ไลน์ Official K-Bank Life หรือโทร ศูนย์ สอง แปด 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 แปด
รถจักรยานยนต์ Alpha Volantis โดดเด่นทุกความเป็นคุณครับ ขอขอบคุณรถจักรยานยนต์ Alpha Volantis โดดเด่นทุกความเป็นคุณ Horizon สามร้อย รถจักรยานยนต์พรีเมียมออโตเมติกรุ่นแรกจาก Alpha Volantis Horizon สามร้อย โดดเด่นด้วยเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ที่อยู่ในมิติตัวรถขนาดคล่องตัว ด้วยน้ำหนักตัวรถเพียง หนึ่งร้อยสามสิบแปด กิโลกรัม ทำให้ขับขี่เคลื่อนตัวง่ายขึ้น ควบคุมน้ำหนักรถสบายขึ้น และใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้น แต่ยังคงความสนุกในการขับขี่ตามแบบฉบับเครื่องยนต์ สามร้อย ซีซี Horizon สามร้อย ยกระดับที่สุดแห่งความหรูหราดีไซน์ระดับพรีเมียม กับชุดตกแต่งโครเมียมรอบคัน สอดรับกับท้ายรถรูปทรงเพรียวลมพร้อม Air Intake เพื่อระบายความร้อนภายใต้เบาะออกทางด้านข้างด้วย side vent สะท้อนความโดดเด่นยิ่งขึ้นกับระบบไฟส่องสว่าง Full แอล อี ดี พร้อมไฟหน้า Daytime Running Light และชุดไฟเลี้ยวรวมกันในชิ้นเดียว ส่วนมาตรวัดความเร็วเป็นแบบดิจิตอลเต็มรูปแบบ ปรับความสว่างโดยอัตโนมัติ ตอบรับทุกไลฟ์สไตล์ให้ขับขี่สบายยิ่งขึ้น ด้วยที่พักเท้าขนาดใหญ่ พร้อมองศาความเอียงที่ได้รับการออกแบบ ให้รองรับกับทุกสรีรศาสตร์ของผู้ขับขี่ นอกจากนี้ยังมีที่ชาร์จไฟสำรองขนาดอเนกประสงค์ ยู เอส บี สอง ช่อง มีช่องเก็บของด้านหน้าล็อกกุญแจได้ รวมถึงช่องเก็บของที่ง่ายต่อการใช้งาน Horizon สามร้อย มีทั้งหมด สาม สีได้แก่ สีน้ำเงิน Alpha Blue สีเทา Hazy Sky Grey และสีดำ Deep Space Black ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท สำหรับผู้ที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด เก้า หนึ่ง แปด หก ห้า Facebook Alpha Volantis เว็บไซต์ alpha volantis dot com และ YouTube Alpha Volantis
แล้วจะกลับมาพบกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ